ครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งมีนา ห้าสาม นะครับ โดยโจทย์กำหนดให้จุด A ลบสาม หนึ่ง B คือหนึ่ง ห้า C คือแปด สาม และ D คือสองลบสาม เป็นจุดยอดของรูปสี่เหลี่ยม A B C D ข้อใดต่อไปนี้ผิด โอเค พี่แบงค์มาพลอตจุดก่อนละกัน มีจุดอะไรบ้างมาลองพลอตกันดู A คือจุดลบสาม หนึ่ง ลบสาม ประมาณลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม เนาะ ลบสาม หนึ่ง อยู่ประมาณนี้ นี่คือ A คือลบสาม หนึ่ง B คือจุดหนึ่งห้า B คือหนึ่ง ห้า ก็คือโดยประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็อยู่ประมาณนี้ นี่คือ B C คือจุดแปดสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ C คือแปด สาม และ D คือสองลบสาม สอง ลบสาม คือลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ก็อยู่ประมาณนี้ นี่คือ D dog รูปสี่เหลี่ยม โอเค เดี๋ยวขอโทษที ขอเขียนก่อน คือสองลบสาม รูปสี่เหลี่ยม A B C D A B C D นะครับ ข้อใดต่อไปนี้ผิด ด้าน เอ บี ขนานกับด้าน ดี ซี เวลาเราอยากหาด้านขนานกัน พี่แบงค์จะต้องนึกถึงทฤษฎีอะไรเอ่ย ถ้า แอล หนึ่ง ขนานกับ แอล สอง แล้วสิ่งที่เรารู้ก็คือความชันของเส้นที่หนึ่งต้องมีค่าเท่ากับความชันของเส้นที่สอง ซึ่งจริงๆมันมาเป็นแพ็คคู่ก็คือถ้า แอล หนึ่ง ตั้งฉากกับ แอล สอง แล้ว เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง ต้องมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง ดังนั้นในข้อนี้ถ้าพี่แบงค์อยากจะตรวจสอบว่ามันขนานกันหรือเปล่า พี่แบงค์ก็อยากจะ เออพี่แบงค์ต้องทำอะไร ว่า เอ บี ขนานกับ ดี ซี หรือเปล่า พี่แบงค์ก็ต้องไปหาความชันของ เอ บี แล้วดูซิว่าเท่ากับความชันของ ดี ซี หรือเปล่า ถ้าเท่ากันจริงก็แปลว่ามันขนานกัน ทีนี้ยังจำสูตรได้ไหมครับ การหาความชันของจุดกับจุด การหาความชันของจุดกับจุด โอเค พี่แบงค์สอนโดยใช้สูตรไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ความชันของจุดกับจุด x หนึ่ง y หนึ่ง กับ x สอง y สอง ถ้าอยากหาความชันมีค่าเท่ากับ y สอง ลบ y หนึ่ง ส่วนด้วย x สอง ลบ x หนึ่ง โอเคนะครับ ดังนั้นในที่นี้ถ้าความชันของ เอ บี พี่แบงก์ก็จะต้องเอาเป็น y สอง ก็คือห้าลบหนึ่งหารด้วยหนึ่งลบกับลบสาม และความชันของ ดี ซี ก็คือเส้นนี้ถูกปะครับ เส้น ดี ซี เอาสามลบกับลบสามหารด้วยแปดลบกับสอง โอเค เริ่มคิดเลขห้าลบหนึ่งเหลือสี่ หนึ่งลบลบสามก็ได้สี่ แปด สามลบลบสามได้หก แปดลบสองได้หก ความชันมันเท่ากันนี่ เพราะว่าถ้าเราตัดเลขกันแล้ว มันเหลือหนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่ง แปลว่าในข้อนี้ ช้อยหนึ่ง ช้อยหนึ่ง เป็นช้อยที่ยังถูกอยู่ โอเคนะครับ ถัดมาโจทย์ถามหาผลบวกของความยาวด้าน เอ บี กับด้าน ดี ซี ความยาวด้าน เอ บี กับความยาวด้าน ดี ซี แค่บอกว่าความยาวของด้านก็คือความยาวเป็นระยะทางระหว่างจุดกับจุดปะครับ ระยะทางของจุดกับจุด ถ้าพี่แบงค์เอาจากรูปนี้มาเขียนสูตรกัน น่าจะจำกันได้แหละ ทบทวนหน่อย d dog มีค่าเท่ากับ square root x สองลบ x หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y สองลบ y หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง โอเค เพราะฉะนั้นถ้าพี่แบงค์อยากหาระยะทางของ เอ บี บวกกับระยะทางของ ซี ดี ดูซิว่ามันเท่ากับเท่าไหร่นะ สิบรูทสอง จริงหรือเปล่า สิบรูทสอง ระยะทาง เอ บี หาไงนะ แทนสูตรเลยนะ ก็เลยกลายเป็น square root <coughs> x หนึ่ง เอ่อ x สองลบ x หนึ่ง ก็คือหนึ่งลบลบสาม ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ y สองลบ y หนึ่ง ก็คือห้าลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ square root ซี ดี ก็เอา x สองลบ x หนึ่ง ก็คือแปดลบสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ y สองลบ y หนึ่ง ยกกำลังสอง ก็คือสามลบลบสาม โอเคนะครับ อืม สามลบลบสาม โอเค มาคิดเลขกันต่อ ทีนี้ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น square root หนึ่งลบลบสาม ก็คือสี่กำลังสอง ห้าลบหนึ่ง ก็คือสี่กำลังสอง บวกกับแปดลบสอง ก็ได้หกกำลังสอง สามลบลบสาม ก็คือได้หกกำลังสอง ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นสิบหกบวกสิบหก ก็คือสามสิบสอง ตัวนี้คือสามสิบหกบวกสามสิบหก ก็เลยได้เจ็ดสิบสอง ถ้าถอดรูทตัวนี้ออกมา ตัวนี้จะได้สี่รูทสอง ตัวนี้จะได้หกรูทสอง เพราะฉะนั้นบวกกันได้สิบรูทสอง ก็เป็นจริงอีกละ ดังนั้นช้อยนี้ก็ยังเป็นช้อยที่ถูกต้องอยู่ ช้อยสองนะครับ โอเค ทีนี้เขาบอกว่าระยะตั้งฉากจากจุด A ไปยังเส้นตรงที่ผ่านจุด C และ D มีค่าเท่ากับเก้ารูทสองส่วนสอง โอเค ถ้าบอกว่าระยะตั้งฉากจากจุด A ไปยังเส้นตรง ที่ผ่านจุด ซี ดี แปลว่ามันเหมือนกับจะหาเส้นไหนเอ่ย มันเหมือนกับจะหาเส้นนี้ปะครับ เอ่อ ใช้สีอะไรดี ใช้สีน้ำเงินนะ ลากลงมาแล้วต้องตั้งฉาก แล้วอยากรู้ว่าเส้นนี้ยาวเท่าไหร่ อยากรู้ว่าเส้นนี้ยาวเท่าไหร่ นั่นหมายความว่ากำลังจะหาระยะทางระหว่างจุดกับเส้นปะครับ โดยเป็นการหาระยะห่างระหว่างจุด A ไปยังเส้นตรง ซี ดี จริงไหม โอเค มาลองทบทวนสูตรกันหน่อย ระยะทางระหว่างจุดกับเส้น จุด x หนึ่ง y หนึ่ง กับเส้นตรงต้องเป็น ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ ระยะทางที่หามาต้องเป็นระยะทางที่ตั้งฉากและเป็นระยะทางที่สั้นที่สุดด้วย ระยะทางที่ได้ตัวนี้ออกมาจะมีค่าเท่ากับ absolute a x หนึ่ง บวก b y หนึ่ง บวก c หารด้วย square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง ดังนั้นนั่นหมายความว่าพี่แบงค์จะต้องสร้างสมการของเส้น ซี ดี ให้ได้ก่อนปะพี่แบงค์ควรจะสร้างสมการเส้นนี้ให้ได้ก่อน โอเค พี่แบงค์ขอลบสูตรบางสูตรออกไปบ้างนะ จะได้เอาเอาเนื้อที่มาเขียนต่อ ตัวนี้นะครับ ระยะทางเอ่อเส้นตรง ซี ดี การจะสร้างเส้นตรง ในที่นี้ พี่แบงค์จะต้องรู้ความชัน ความชัน ซี ดี รู้ยัง รู้แล้วจากข้อมูลตัวนี้ไง นี่ไง ความชัน ซี ดี ความชัน ซี ดี คือหนึ่ง แล้วจุดที่ผ่านจะเลือกใช้จุดไหนก็ได้ ถูกไหมครับ พี่แบงค์บอกว่าอยากใช้ pattern เป็น ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ ถ้ารู้ว่าความชันคือหนึ่ง เปรียบเทียบพจน์ซะ ลบ a ส่วน b มีค่าเท่ากับหนึ่ง ปกติพี่แบงค์เอาลบไว้ที่ a หรือเปล่า เปล่านะ เอาลบไว้ที่ b หนึ่งก็คือหนึ่งส่วนหนึ่ง แปลว่าเปรียบเสมือนคือ a คือหนึ่ง แต่ b คือลบหนึ่ง ถูกไหมครับ ดังนั้นตรงนี้พี่แบงค์ก็เลยบอกว่ามันคือ x ลบ y บวก c มีค่าเท่ากับศูนย์ แล้วเอาจุดสองลบสามลงไปแทนค่า เอาจุดสองลบสามลงไปแทนค่าจะได้อะไรเอ่ย โอเค สองลบสามลงไปแทนค่าขอโทษทีนะครับก็กลายเป็นสองลบกับ ลบสาม บวก c เท่ากับศูนย์ c เดียวโอเคบวกลบเลขก่อนก็คือสองบวกสามบวก c เท่ากับศูนย์ c เดียวก็คือลบห้าป่ะครับ เพราะฉะนั้นพอ c เดียวคือลบห้าพี่แบงก์ก็สามารถสรุปได้ละว่าสมการเส้นตรงคือ x ลบ y ลบห้าเท่ากับศูนย์ โอเคนะสมการเส้นตรงคือ x ลบ y ลบห้าเท่ากับศูนย์ ถ้าเราเอามาหาระยะทาง c ระยะทางเมื่อกี้จุดนี้คือจุดอะไรเอ่ยจุด x หนึ่ง y หนึ่งก็คือจุด A จุด A คือ ลบสาม หนึ่ง ดังนั้นพี่แบงค์เปรียบเสมือนกับตรงนี้คือลบสาม หนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็น absolute เอามาเปรียบเทียบตัวนี้นะครับใช้สมการนี้ กับจุดนี้ มันก็คือ absolute เอาลบสามลงไปแทนค่าก็คือลบสามลบกับ หนึ่งลบกับห้าส่วนด้วย square root ของ หนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสอง โอเคนะครับ ข้างบนเนี้ยมันได้ ลบเก้าใส่ absolute ก็เลยออกมาเป็นเก้าส่วนข้างล่างก็คือ root สอง ทีนี้ถ้าเราลอง conjugate ดูก็ conjugate ด้วย root สองส่วน root สอง ดังนั้นตัวนี้ออกมาก็กลายเป็นเก้า root สองส่วนสองป่ะครับ ดังนั้น choice สามถูกต้องไหม choice สามก็ยังถูกต้องอยู่ ทีนี้มันคำตอบมันน่าจะเป็น choice สี่เลยล่ะเพียงแต่ว่าถ้าพี่แบงค์อยากจะพิสูจน์ให้เราดูต่อ พี่แบงค์ใช้คุณสมบัติอ่ะพี่แบงค์ไม่ไปทำต่อ เรารู้ว่าความชันของ เอ บี กับความชันของ ดี ซี เท่ากันแปลว่า เอ บี ต้องขนานกับ ซี ดี เขาบอกว่าระยะตั้งฉากจากจุด B ไปยังเส้นตรงจุด ซี ดี ใน choice สี่นะครับระยะตั้งฉากจากจุด B ไปยังเส้นตรงที่ผ่านจุด C และ D พี่แบงค์บอกว่ามันก็คือเส้นนี้ไหม ซึ่งคำว่าระยะตั้งฉากของเส้นขนานเนี่ย มันจะต้องเท่ากันตลอดเวลาปะเส้นนี้ ไอจุดเนี้ยต้องเท่ากันปะไม่ใช่จุดครับขอโทษความยาวเส้น นึกออกไหมครับเพราะว่าถ้ามีเส้นตรงสองเส้นขนานกัน ระยะห่างตรงนี้ทั้งคู่จะต้องเท่ากันตลอดเวลาปะครับ ดังนั้นถ้าเมื่อกี้ choice สามเราบอกว่าตัวนี้คือเก้า root สองส่วนสอง choice สี่ความยาวตรงนี้ก็ต้องเป็นเก้า root สองส่วนสองด้วยโดยอัตโนมัติ ดังนั้น choice สี่ก็เลยผิดครับ โอเคนะครับทีนี้ถ้าพี่แบงค์อยากจะสอนเพิ่มเติมนิดนึงในการหาความชันของเส้น เอ บี พี่แบงค์บอกว่า ขอลบตรงนี้ทิ้งนะ เอ่อลบลบบางส่วนทิ้งละกัน โอเคลบตรงกลางๆนี้ทิ้งรูปมันเกะกะ ตอนที่พี่แบงค์อยากจะเช็ค choice หนึ่งอะครับแทนที่พี่แบงค์อยากจะไปต้องไปเขียนสูตรเขียนอะไรเยอะแยะ พี่แบงค์ไม่เขียนสูตรแล้วทำง่ายๆโดยการ โดยการ หาความยาวของตรงนี้ เหมือนกับทำสามเหลี่ยมขึ้นมา ความยาวของตรงนี้มันสูงขึ้นมาเท่าไหร่ แล้วก็หาอัตราส่วนของตรงนี้ ว่าสูงขึ้นมาเท่าไหร่ แล้วความกว้างของฐานมันเท่ามันเท่าไหร่ทำเหมือนกับอัตราส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นมันสูงขึ้นมาห้า ฐานมันกว้างขึ้นมาหนึ่งถึงสาม หนึ่งถึงเอ่อลบสามถึงหนึ่งมันกว้างขึ้นมาสี่ ขอโทษครับเมื่อกี้ความสูงมันคือห้าลบหนึ่งมันได้สี่เหมือนกัน และเช่นเดียวกันตรงนี้สามลบกับลบสาม ความสูงตรงนี้ก็คือหก ฐานตรงนี้ก็กว้างหกเห็นไหมครับว่า อัตราส่วนมันก็เท่ากันอยู่ดีมันก็อาจจะทำเร็วๆแบบนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปใส่สูตรใช้ความเข้าใจอันนี้เพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ แต่ข้อสรุปข้อนี้ก็คือตอบสี่โอเคนะครับ